สบายดีพี่น้อง
ใช้เครื่อง
สบายดีเบิดสุผู้สุคนฮ้านหยังอันนี้ฮ้านหยังอันนี้
สบายดีเด้อพี่น้องมาเที่ยวงานบุญ
ป๋อฮ้านค้าคือหลายแท้คนไปทางใดเบิด
ผู้เจ้าผู้
สุดสายตา ฮ้านค้าหลายอีหลีฮ้านงานใหญ่
เมื่อคืนนี่พากันมาแต่ว่าเมื่อคืนนี่ไฟดับ
อืม
งานให้กินทางใดได้
มาบ่
อืม พากันเป็นโปร่ง
ป๊าด แม่ค้าร้านค้าพี่น้อง มื้อแลงนี่คนหลายแน่นอนพี่น้องเอ้ย
มีวงดนตรีได้วงดนตรีได้สัก
วงดนตรีกำลังตั้ง
ปาลูกโป่งได้ปาลูกโป่งอยู่ว่า พอดีมากินข้าวปุ้นแต่ก็เลยแวะมาเลยมันไกลกัน
กินกับปุ้นเรือนนั่น แม่น้องเอิญนั่นแหละโอ้
อืม
โอ้ โอ้ย
โอ้ย
คือแท้วะ
ถ่าย
ผู้ชายผู้บ่แตก เนาะ อ้อร้านค้าหลายอีหลีพี่น้องจุ่มจีม
เด้สิพันนี่เด้นี่ มันจะทำมามาบุญวันนั้นแล้วก็หนูจัง
เออ อ้อลูกโป่ง
ยิงแบบนี้ เมื่อกี้แบบผ่านบ่
โอ้ย
อืมเราเลือก
<laughs>
เราอยากลองสัตว์ดู
โอ้
ว่าสิพันบ่ สิพันก็ได้อ่ะพัน เอ้า เอ้า เดี๋ยวกันเอ้า
อืม
เอ้า โอ้
โอ้ย
มาเลย โอ้คนเอาแบบนี้ก็ อุ้ยแบบนี้งามได้แบบนี้ถ้าได้ก่อนจึงได้นี่ เอาเฮาได้ปะเนี่ย สิเนี่ยแต่ว่าเฮางาม อยากลองสัตว์ดู ได้สิสัตว์บ่
น่าสิสั
เอาสิสัตว์ เอาเฮาเอาดอกสิบพันสิเอาค่ะ
สามดอก อ๋อ
แต่ว่าอยากได้ต้นนี้นะ
โอ้ยเอาไปยังเต็มเรือนเต็มซานจะสิบ่มีบ่อนไว้ ของลูก
เอามา
เนาะ
ของได้เนี่ยบ่ได้สัต แต่ว่าบ่ได้ เขาลองเก่าเนาะแต่ได้ได้นะ ปลาลูกโป่งก็บ่ได้ สามดอกเช้าก็แม่นซุมนี้ก็ได้ได้ได้นะ คือกัน ป้าโถหาระวังรถเด้อ นี่โซนนี่ก็เต็มเนาะ อยู่ในห้างค่ะ
หลาย
ขายรอให้สุดเลย ขายของเหลนนั่นนี่ อืมจัดเต็มเลยเนาะห้างขายของเหลน
ของเล่นหลายเลยนะ ของเล่นหลายหลาย
เดี๋ยวไปจัดให้งานรถที่นี่เลย เสียดาย
นี่แหละ
ก็ออกซ้ายแบบนี้ หรือว่าแบบสมมติไม่สูง
อืม
ก็นั่งอยู่
อ๋อ
ซุกเลยนะ
เออตามมาจังเอา
เลาะก่อนเลาะก่อน
รออัน เบิ่งพี่น้องเอ้ย งานโอ้จัดงานใหญ่สมควร
ที่ห้าค่ะหน้าหัวค่ำเนาะ หน้าหัวฝัง เราก็วันละมือ โฮมฝัง
อืม มันคือบ่รดน้ำเนาะบ่นะ
นะสมมติเนาะ อ้าวสองทีออกมาเลย ว้ายสวยงามเลยสวยเลยสุด เกินไป
ให้แนวกิน
ถ่ายพี่เด้อถ่ายพี่เด้อ มือนี้บ่ได้ขายตลาดได้มือนี่
ใช่เด้อ มีขายป่ะมันนี่
อ๋อมาขาย
<laughs>
พอดีบ่ได้ไปขายตลาดน้อยให้ได้นี่
เออมาขายร้านนั่น
เออบุญเลยพาลูกกับเมียมาขาย
อืม
อืม
บ่ได้เอามาน้ำบ่สมุนน้อยนะ
บ่
กล้วยในขายในกล้วยทอดนะ
ฮะ เพิ่นว่าขายก้อนละห้าบาท
ไปหาบาท ขายลูกขายขายแล้วนะ สิบบาทบ่ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
ขายเอาใครลูกเขาได้ลูก ไม่ได้ไปมือคือสิไม่ได้ไป
อืม
พักก่อนมื้อเดี๋ยวมื้อนี้ยัน อยู่นี่ยันมันเดือกหิวนอน
เลิกแล้ว
มาที่ลูกนี่นะ
อ๋อเพิ่นเนี่ยน่ะหมู่
เออ
อืม
หมู่เพิ่นมาซอยน้ำ
อืม
อีกผู้หนึงใหญ่กว่านี้อีกอยู่กรุงเทพเช้าปีละ
อืม ก็ออกขายประจำบ่งานแบบแบบนี้นะ
เออเนอะ ฮะ
งานแบบนี้ออกขายประจำบ่
บ่ฮักก็มาสองงานเลยมาหนึ่งก็มางานนาหอยปังเด้บางลำเรื่องน่ะ
เออ
พอดี
สาม
สามสิบ
สาม
ร้านค้าร้านขายหลาย
มันกันในไปขายตลาดน้อยอยู่วัน
<laughs> ร้านค้าหลายเนาะ
หลายหลาย
ขายแบบว้าหลายอีหลี จักว่าสิส่ำใด
ห้าใบห้าร้อยวะ
อืม
ไม่ได้ไปรอด
วงดนตรีกำลังตั้ง
เนี่ยรอบรอบรอบเดือนนี่บริข่าวมาบ่เนี่ย
จังว่า
พังเบิ่งสิเข้าอยู่
อ้าวใครเจ้าใครเจ้า
เออซื้อแรกมันจะว่า
<laughs> ไปทางใดเข้าเบิ่งข้างในไป บ่
จะหายข้อมูลอะไร
อ่าหลาย เข้าเบิ่งวงดนตรีก่อน
นะเอาไปเบิ่งแล้ว
พ่อค้าตลาดน้อยเนาะ เพิ่นจื่อเราขนาดเนาะ
อืม อ๋อโซนอาหาร
อาหารหลายโซนหลายอีหลีเนาะ ร้านขายเครื่อง
นี่ตักไข่
ตักไข่ อืม โซนอาหารนี่สิได้ขายดีเป็นโซนยำโซนหยังนี่มื้อแลงคนเข้า
อืม
เต็มแล้ว
อืม
อืม ป๊าดโถ ร้านละ
งาน
ร้านหลายอีหลีเนาะ
เอามาให้เขา
อือฮึ
มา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  เอาเบิ่ง จับแป้งจัดเต็ม
วงดนตรีมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ร่างกายมาดิ
จัดใหญ่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ผูเบียร์ก็หอม เบียร์ก็จะลงมาเลย
เนื้อพร้อมเรียบร้อย เจ้าของ
สาวแป้งตัดไป
โรงงานเบียร์มาส่งเองเลยเด้อเนี่ย
เขาสิยกขึ้นแล้วนี่เนาะ
อืม
ตอนนี้ยังพันได้ยก
เดี๋ยวก็ดึงขึ้นกระแลกๆๆขึ้นแล้วเนี่ย
เปิดอันนี้อัน
อื้อหือ
สาวแป้งตัดไป
จัดไปพี่น้อง
วงดนตรีท่านมา
ปีที่แล้วเนี่ยเทพพรชัย
นี่ได้นี่เขาเจ้าก็จะเอาตัวตังเนี่ย ตัวตังลงมา
ใครดอก เพราะว่าปีนี้เขาเจ้าปิ้นหนี อั่น เรือนคนเดะ เพราะว่า
กินไปนี่เขาป่าบ่
ปิ้นเข้าป่า เพราะว่าปีที่แล้วน่ะปิ้นลงพู้นแล้วมันคนนอนบ่ได้ ดังแรง ดังแรงข้างละสอง สี่ หก แปด
เนาะ
ซาวสี่ ตู้เบสข้างละซาวสี่พี่น้องเอ้ย อย่างโหด
ไฟเครื่องสีสีสีเพิ่นนะ อินเบิดเลย
หก มื้อแลงมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ตอนนี้มาเลาะ พาเลาะเลาะเบิ่งซื่อซื่อ สาวแป้งจัดไป ออกทางนี้บัด
ที่แรกออกนี่แหละ
ไปเรื่อยเรื่อย อ้อ ร้านค้าร้านขายหลายเนาะ แต่ว่าคนเลาะก็ยังบ่ทันมา
ขึ้นแล้วมาทั้งพี่แล้วเราก็ออกมาทั้งพี่เลย เท่าไรอันนี้ เอาค่ะเท่าไรนี่ เอาค่ะสองสาว
อืม อืม ร้านค้าหลาย
บาทสามสิบบ่ มันกีบเศร้าเอาตัวใด
เอาเงินกีบมาแหละจ่ายมาแล้ว
เงินกีบ เอาไป ไป ต่อได้เนาะ
ถือว่างาน
เกี่ยง โลเขาได้เกี่ยงสี่สิบ
สี่สิบบาท ชิมเบิ่งดู
ชิมได้บ่
นี่ชิมนี่นี่ เป็นไอซิมต้น
เอาเบิ่งแกให้ชิม ข้ามโลละร้อยห้าสิบบาท มันมันสม
หวานอยู่ เอากินอยู่
เล่น หนังเหี่ยวมันจะหวานเนาะ
อืม โลละ สี่สิบบาท
โลนึงกับพ่อโล
เขาจะเอาไว้ซิม
อ่ะถูกแล้วค่ะอีกมา เอาโลนึง มันกี่บาท อืมดี ฮะ
บ่มีเงินสิ
ยี่สิบบ่มี อ้าว ไป ไปกันต่อได้อัน
มักส้ม
มาก็ต้องได้ซื้อ
มาเลาะต้องมาต้องได้ซื้อ ป๊อโซนเสื้อผ้ากะเด็กกะด้อ
ต้นเสือหานาอย่างมาเลยเนาะ
ส่ำกับงานอั่นนมัสการเลย
ประกาศลงเฟซลงไลน์แล้วขึ้นมาหลาย
เฮ็ดโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์
รูปได้ของแก้วนะ
เอสซาวห้า เอส เอสซาวสี่
เธอเซลสี่
เอสซาวสี่
หมดแล้วบ่ เอสซีเฮามีอยู่ผม มีแต่สามสาม สามสี่เออนี่นี่นี่
มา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 เบิ่งกัน เท่าไรนี่นะ
ตัวนี้ตัวได้ปูนี่ตัวนี้ ยิบบ่ นี่ ตัวนี้ห้าร้อย
ฮัลโหล มันมันแพงเลยตัวนี้
สองร้อยตัวนี้
อืม
อืม
มันบอกเรื่องมันเล็กขึ้นมาแบบ
เออมื้อแลงเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่
เออลืมเนาะ
อืม
โอเค
ก็ร้านเครื่องเล่นหลาย ร้านเครื่องเล่นหลายอีหลีหลอพี่น้อง ร้านขายเครื่องป๊าด บ่แม่นงานอิหยังโลดนะ
โอ้ อืม โดนถูกซอยเนาะ
อืม เลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
กำลังหน้าก็มีเนาะ
เลาะเบิ่ง อืม
เอาเอาเข้ากับเขา ลุงสิได้ขายอยู่บ่
โอ้ยงานนี่บ่บ่ปานใดดอกร้านขายเครื่องหลายปานนี้ ได้ค่าที่ก็ยังว่าดีกับค่าน้ำมันนะ มันหลายเลยมันบ่มีบุญแล้วเขามารวมกันเด้ ไปแล้วพี่น้อง เบิดทั่วแล้ว
ชนชนหายยังมาให้เขาสไลเดอร์กัน
สไลเดอร์ก็ทางพุ้นเด้ มื้อแลงจั่งว่าเด็กน้อยจั่งมาเล่นสไลเดอร์อีกบ่จัก เพราะว่ามาคืนนี้
ยกยกขึ้นด้วย
มาคืนนี้แห้ว
มีหางจ้ะ
แห้วคืนนี้ ไฟดับแล้วกันสไลเดอร์ก็บ่ได้เปิดอิหยังก็บ่ได้เปิด มามื้อนี้เพิ่นว่าร้านเต็มที่ยังอยู่เดะพี่น้องพี่น้อง ร้านน่ะรถ เต็มอยู่ นั่นแหละพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยกลับแล้ว พามาเลาะเบิ่ง